อ๋อตัวคนหลายมาเนี่ย ผักกาดผักหอม น้ำหวานนะเอาให้เจ้าหน่อย
ฮะ
เอามาตอนลูก
เอาละขอบใจขอบใจ
เออเอาให้เจ้าเลย
เออเออเออ
ซื้อเอาตอนลูกเจ้า ขายข้าวปุ้นทงเท่าไรไหมครับ ทงสิบพันเนาะ จ้าเอ <laughs> โอ้ยตื่นแต่กองเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสุขสุขคนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านโคกแกงแคนเมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วน คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยว ตลาดนัดบ้านตึงพี่น้อง ตลาดเพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าวันอังคาร ตลาดนัดบ้านตึงตลาดนัด บ้านชนเผ่าผู้ไทยพี่น้อง บ้านดังบ้านใหญ่ แต่ก็เป็นตลาดนัดที่ใหญ่อีกพี่น้องอะ อาหารการกินนี่หลาย โดนแล้วที่บ่าวสอนบ่ได้ไปเลาะไปเที่ยวตลาดบ้านตึงเนาะมื้อนี้มีโอกาส ก็เลยสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง ไปซื้ออาหารการกินยามเช้าเนาะ จากบ้านบ่าวสอนไปหาตลาดนัดก็ประมาณ สิบกว่ากิโลเมตรเกือบซาวเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านโคกแก้งแคน บ้านโคกแก้งแคนก็เป็นบ้านใหญ่ ติดแคมเส้นทางเลขที่สิบสามใต้เนาะ บรรยากาศเช้ามื้อนี้ อากาศสดชื่นแจ่มใสดี บ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาวเกินไป ประมาณยี่สิบองศาพี่น้อง มื้อนี้ก็เดินทาง เที่ยวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดินสายตลาดนัดระยะนี้นะ อีกประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรก็สิฮอดเนาะตลาดนัดบ้านตึง ตอนนี้มาสอนฮอดตลาด นัดบ้านตึงแล้วเนาะ ผู้คนกำลังพากัน มาเลาะ มาจับจ่ายซื้อขายเนาะ อ๋อตัวคนหลายมาเนี่ย คนหลายขนาดเนาะเป็นตลาดนัดที่ใหญ่
บ้านก็คือว่าจะก็อีกไหน หยอน
ข้าวเมาข้าวเมาอ่าตัว ข้าวเมาใหม่ๆ คนหลายเลยพี่น้องเอ้ย นี่ร้านขายของกินสุกขายปิ้งขาย สมผักเนาะ ขายปิ้งตับ ปิ้งไส้เนาะ ตับยัง ตับหมูบ่ ปิ้งเท่าไหร่ สิบพันสุกแล้วบ่นี่ จองเด้อปิ้งหนึ่ง เอาตัวนี้ได้ สุกแล้วคันสุกเราเอาออกไว้เลยเดี๋ยวจะมาเอาเด้อ ปิ้งตับ อ่ะจ่ายไปก่อน ค่อยมาไปเอา คนหลายตลาดนี่นะ เพราะว่าเป็นบ้านใหญ่หลายบ้านเนาะที่มาเลาะมาเที่ยวมีบ้านปึงหัวนาบ้านตึง โคกแกงแคน ขายผักกะหล่ำมักดาวมักเล่น หัวคิง มีแต่เสื้อผู้หญิงเนาะ เสื้อผู้ชายบ่มีนี่ เสื้อกันหนาว เสื้อเด็กน้อยก็มีบ่
เด้นี่เป็นตะเพงมีตัวเป็นตะเพงแทน
อ๋อ เด็กน้อยผู้หญิงดิ
แม่นล่ะตะปอก
แม่นผู้หญิงผู้ชายมีครบ
อ๋อ
ทัด
ตะปอกตะแปกเป็นตะเพง
<laughs>
ทัด
นี่ร้านขายสิ้นหมูนี่ พี่น้องเขาเพิ่นรอคิวนะ <laughs> ซื้อสิ้นหมูนะได้ขายดีขนาด โซนขายพืชผักก็มีนี่ ผักกาดผักหอม ขายส่งก็มีส่งไปนุ่งไปเกี่ยวข้าวขายสิ้น
โนดโนดที่ต้มแล้วก็ฝังไว้
หมักถั่ว
ไว้ขายย่ามนะอีกจักหน่อย
หอยจูบ
เบิ่งมาลองมึงดูอันหนึ่งคัน
รอก่อน ผักกาดหมากแตง นี่ เจอร้านพ่อค้ารออีกแล้วสบายดี โอ้ สิหมดแล้วเนาะนี่เนาะโอ้ขายดีเลยนี่
ย่างอ้าย ย่างบ่สวยสวยเพราะได้จัง
โอ้ คนกำลังมาเนาะ
โดย
หาข้าวจีใส่นมเลยก้อนหนึ่ง
โอ้ย
บ่เอาปลาเต้มานี่ ฮะ ตัวใส่นมหมดบ่
นมหมดยังบ่ได้ไปซื้อ
โอ้เป็นยังเป็นยังซะ
โดยโดยตัวหน้าอ้าย
โอเคโอเค โดยโดยโดย
ตัวหน้าจะให้เพิ่นย่างไปซื้อร้านเวียดก่อน
บ่เป็นยังบ่เป็นยัง ขายซี้นหมูเนี่ยขายขายซี้นหมูเห็นสองห้านแล้วเนาะ ซี้นหมูสดๆใหม่ๆ ขายผักกาดหมากแตงหัวสิงไข่เนาะ หอยจูบบ่แม่นหอยแดง
หอยแดง
หอยแดงเนาะเอาตาออกแล้วบ่แม่
แดง
ตามันออกเนาะ
โดยออกละ
กองเท่าใด
ห้าพันสองกล่องนี่สิบ
อืมเอาในกองหนึ่ง เอามาก้อยมาแรงเนี่ย
เอาหมดเป็นหยัง
เอากองเดียว
นึงบักหลายๆ
ผักสะเม็กก็มีเนาะโอ้คักๆๆเฮ็ดบดบ่เนี่ย เฮ็ดบด
ตับ
ยามมันหลายก็หลายเนาะหอยแดงนี่เออ ยามมันยากก็ยาก
หลาย
โดย อันนี้ร้านอายเพิ่นขายยาพื้นเมืองนะ ยาที่เจ็บหลังเจ็บแอวเนาะ อืม
สามสิบแม่
ยาพื้นเมืองหรือว่ายาสมุนไพรนะ
ขาวๆเม็ดน้อยๆเด้
โซนข้างหลังขายเสื้อผ้าขายเครื่องนุ่งเนาะ หลายห้างขนาดนะ โซนขายเสื้อผ้าขายเกิบขาย เครื่องผู้หญิงผู้ชายเนาะ เกิบเด็กน้อยเกิบผู้ใหญ่ก็มี ร้านขายของอยู่ของกินจะหลายกว่าร้านขายเสื้อผ้าเนาะ ตอนนี้คนกำลังลังมา ร้านขายข้าวจี่คือกัน ปลาแดก ส้มโอ
กินมาเก่งนะ
มักเดือยมักทั่ว มักกล้วยวีเท่าเลยแม่
ที่ผ่านให้
วีสิบพัน
ซอยแน่
กล้วยปลูกเองบ่
แม่นแล้ว
โอ้ทรงเป็นแต่แซ่บเลย
หวานนะ
<laughs> เอาวีนึง <laughs> หมักถั่วผักกาดหมักเผ็ดแห้งก็มีนี่ หมักลิ้นไม้ ข้าวผัดนะ พืชผักธรรมชาตินะพี่น้องเขาเพิ่นปลูกเองบ่ได้ใส่สารพิษสารเคมีนะ อ่านี่ร้านขายปิ้งขายจาม ปิ้งไก่ปิ้งหมู
ตัวน้อยนะด้วยค่ะ
คนหลายดีพี่น้องสอนเนี่ยคนหลายอาหารการกินก็หลายนะ อ่าผักบงงามขนาดเลย ผักหนองบกเขาเนาะ ไปทางใดผักเขาบ้านมาจากบ้านใดผักเขาเนี่ย ดอนเชียวคือเก่า โอ้งามขนาดเลยเนี่ย เมืองหนองบกเป็นเมืองเป็นเมืองการเกษตรเนาะ พ่อค้าเพิ่นว่าในหนองบกเพิ่นเอาผักมาแต่พุ่นแหละดอนปลาแดกดอนเชียวพุ่นหลายขนาด ได้ขายดีขนาดพืชผักก็ได้ขายดีเนาะ น้ำหวานส้มผักเสี้ยนนะ ส้มผักเสี้ยน
ส้มผักเสียนบ้าน
ของเขาเลยน้ำหวานเนี่ย
ตรงละเจ็ดละเจ็ด
ถุงละเจ็ดถุงห้าพันบ่ได้แล้วเนาะอ๋อขึ้นราคาแล้วเลย อันนี้กระทงเจ็ดเนาะ หวานสาลี่ บัวลอยมีบ่
ลอยบ่มี
บ่มี
มีแต่แบบนี้
อันนี้ก็ได้ สาลี่เขา โดย หอยจูบโอ้ ยังสดๆใหม่ๆเนาะ
สดๆใหม่ๆเลย
ขี้ดินยังบ่ทันออก <laughs> หอยจูบ โซนนี้จะโซนโซนนี้โซนลายมันจะขายผักเนาะ ผักหอมผักกาด ขาวทองผักหอมป้อมหอมบัว ผักพื้นบ้านของเรา มัดห้าพันกีบ
เอออยู่ในถ่ายคลิปอะไร
โอ้สบายดีไอ้
เออสบายดี
โอ้เจอเจ้าอีกแล้ว
เออ
แปลงแล้วบ่โทรศัพท์อ่ะ
แปลงแล้วล่ะ
ได้แล้วเนาะอ๋อซื้อยังมื้อนี้
มื้อนี้
โดย
คือส่งไว้ซื้ออันนั้น
สิส่งของกินเนาะ
จะจะ
โดยโดยโดย บ่ซื้อบ่ปิ้งหมูนี่
ฮะ
ปิ้งหมูบ่ซื้อบ่
เออ
<laughs> ปิ้งหมูนี่แซ่บขนาดเป็นตาแซ่บ
เอาอันนี้นะ
เออ น้ำหวานนะเอาให้เจ้าหน่อย
ฮะ
เอามาตอนลูก
เอาละขอบใจขอบใจ
โดยเอาให้เจ้าเลย
เออเออเออ
ซื้อเอาตอนลูกเจ้า กลับก่อนไอ้สิกลับละ
เออเออเออ
มาโดนละ <laughs> โดยโดย หมักถั่วห่อส้ม ไข่ แต่หนึ่งหกสิบพันกีบ หมักเกี้ยงหมักกระทันหมักกล้วยหมักม่วงลำไยก็มีแอปเปิ้ล หอยจูบหมักกล้วยนะ
ปลาปลาต้นเด้อ
หมักแตงโลเท่าไหร่หมักแตงอะ
แต่บ่โลสิบสอง
โลสิบสอง
เอาจากโลซื้อซอยเนี่ยมะ
เอาสิบพัน
เอาสิบพัน
เอาโลนึงเลย
เอาโลนึงเลยนะ
โดยโดยโดยเอาโลนึงโลนึง
มะกล้วยมันหวานเนี่ยมันซื้อบ่
หมักกล้วยมีซื้อแล้วซื้อหมักกล้วยน้ำเหรอ
เออคือบ่ซื้อมะกล้วยอันนี้
หมักกล้วยยังเกาะหมักกล้วยงาวบ่
<laughs> กล้วยงามแซ่บได้
อืม โอ้ยมื้อหน้ามื้อหน้าเอาหมักแตงมาตำเอามื้อนี้
เอา
ฮอดโลแล้วบ่
ฮอดแล้วโอ้ที่สองเถื่อก็ฮอดสองเถื่อแหละ
โดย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  <laughs> อ่ะ ไปลายตลาดอยู่บ่
ฮะ
ไปเลาะลายตลาดอยู่บ่
เออไปนั่นแหละตลาดบ้านสั่งก็ไปได้
ไป อ๋อคือบ่เห็นเจ้าซะ
เออโดดๆจังไปเท่านึง
อ๋อ เอาก็ไปอยู่บ่บ่ค่อยเห็นเจ้าอะ ครับ จะอยู่บ้านตึงนี่บ่
บ่เขาอยู่ห้วยลังมือได้เดี๋ยวนี้นะ
โอ้โดยโดยโดย
ค่อยเอาเงินทอน
โดย หมักไม้กับบ่เล่บ่หมักไม้เนี่ย
เล่เล่บางไม้ก็สามสิบพัน
เล่คือกันนี่โอ้ ผัก
ไม้ก็เล่สามสิบ
ผักเล่โลสามสิบเนาะเออ
เออ
เล่คือกันหมักไม้ก็ได้ อ๋ออาหารขายข้าวปุ้นนี่ อ๋อตัวหลายขนาดนะ ขายข้าวปุ้นทงเท่าไรไหมครับ ทงสิบพันเนาะ ทงสิบพันกีบ ข้าวปุ้นมีน้ำให้พร้อม มีเหยื่อมีผักให้พร้อม ร้านเสื้อผ้าขายเล่เนาะ คนหลายก็เป็นตาม่วนเป็นตาคึกคืนนะพี่น้อง จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้ยตื่นแต่กองเนาะ ผู้สาวน้อยเนี่ย ร้านขายน้ำหวาน สาวบ้านโคกแกงแคนนะ ผมมีบัวลอยบ่ บ่มี อะไร วีสิบพันพอ วีสิบพันซื้อน้ำยายเพิ่น แต่น้ำหวานธรรมดาเนาะบัวลอยบ่มี เอาถุงนึงน้ำหวานรวม เก้าพันห้าร้อยก็บ่ได้เนาะ โดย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 วางแล้วพอ มื้อไปตลาดได้พอ โอ้แม่นแล้ววันเสาร์บ้านสร้างวันพุธ โดยโดยโดย อ๋อ ทั่วตลอดเนาะ
ไปตลอด
<laughs>
คันมีบุญก็ไปบุญนี้
โอ้ คักคักคักคือกันแบบนี้ เป็นอิสระฮะ คักคือกัน เพราะว่า คนกำลังมาพี่น้องเอ้ยป้าด คนหลายเลย ไปแล้วบ่ปิ้งหมูนะ เอาเด้อ บนปิ้งหมูปิ้งตับบนปิ้งหมู <laughs> เอาผิด อันนี้เนาะปิ้งหมูเนาะ เอาชิ้นไก่เอ้า <laughs> คิดว่าปิ้งหมูละ ปีสิบพันเลยกันเนาะ อืม สุดยอดเลยบรรยากาศตลาดนัดบ้านตึงตลาดนัดบ้านผู้ไทยพี่น้องเลย คนหลายอาหารการกินก็หลายนะ เพราะว่าพี่น้องเขาเพิ่นมาซื้ออาหารการกินลง ให้ลงนา ฤดูนี้ก็เป็น ระยะนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีเนาะ โอ้ขอโทษยาย อ๋อนี่บ่าวSORNสิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวSORNสำหรับคลิปนี้ สบายดี